สวัสดีครับผมวันนี้ VN Bodycar นะครับผมจะพาทุกคนมาดู รถ ISUZU NLR ซึ่งนำมาต่อตู้แห้งประตูสิบบานนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆก่อนว่าเป็นยังไง นี่เปิดหมด ทุกบาน ขนของได้สบาย ยกของขึ้นสบายครับผม อ่าแล้วมาดูสเปคกัน สเปคตัวนี้ครับ NLR ตู้แห้งประตูสิบบาน ดูด้านบนกันก่อนหลังคา ปกติแล้วสเปคปกติจะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมซึ่งอลูมิเนียมเนี่ยเวลาเราขับรถเข้าซอกเข้าซอยที่มีกิ่งไม้มีสายไฟอะไรพวกนี้นะครับผมทำให้เกิดการเป็นรอยหรือฉีกขาดได้แต่ตัวนี้ครับผมเป็นเหล็กพับลอนครับผม จะเกิดการฉีกขาดได้ยาก มากๆขึ้นชื่อว่าเป็นเหล็กอยู่แล้วนะครับผม ด้านหน้าเหมือนกันครับผมเป็นเหล็กพับลอนเหมือนกันให้ดูก่อน ด้านหน้าตรงนี้ เป็นเหล็กพับลอนครับผมซึ่งจากการกระแทกจากสินค้าเวลาเราเกิดอุบัติเหตุเกิดการเบรกเวลาสินค้ามันเลื่อนไปด้านหน้า ตัวนี้ครับผมจะซับการกระแทกได้ดีกว่าอลูมิเนียมมากๆซึ่งอลูมิเนียมเวลาโดนสินค้ากระแทกเข้าไปเนี่ยปุ๊บ ซึ่งอลูมิเนียมเนี่ยเดี๋ยวสินค้ากระแทกเข้าไปปุ๊บจะเกิดการเป็นรอยเป็นรอยแบบเป็นชั้นๆเป็นรอยกระแทกอลูมิเนียมจะบุบเข้าไปบุบเข้าไปบุบเข้าไปแต่ตัวนี้จะซับได้ดีมาก อ่าแล้วมาดูกันต่อครับพื้น พื้นตัวนี้เป็นพื้นเหล็กลายนะครับผมสเปคปกติลูกค้าส่วนใหญ่เวลาต่อตู้ต่อประตูสิบบานต่อประตูสองบานจะใช้พื้นเรียบ จะใช้พื้นเรียบนะครับผมซึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยพื้นลายเนี่ยจะช่วยการถลายลื่นของสินค้าได้ดีกว่าพื้นเรียบ ดูกันครับแล้วก็ตรงนี้ครับจะเห็นรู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 ฝั่งละสามฝั่งละสามซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวสเก็นนะครับผมเอาไว้ละสินค้าอีกทีหนึ่งกันลื่นอีกทีหนึ่ง ช่วย support อีกทีหนึ่งครับผม ให้ดูครับผม รอบๆประตูตัวนี้ประตูทุกบานเราใช้อลูมิเนียมหมดเลยนะครับผม ด้านหน้าของตู้เรามีบันไดลิง ให้หนึ่งข้างข้างซ้ายหนึ่งข้างครับผม ด้านบนหัวเก๋งเราใส่สปอยเลอร์ซึ่งสปอยเลอร์ตอนนั้นตอนนี้เรายังไม่ใส่ครับกำลังพ่นสีอยู่ เดี๋ยวเราจะยกสปอยเลอร์มาใส่ข้างบนนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม ถ้าใครสนใจ ติดต่อได้ครับ VN Bodycar ครับผม จำกัดตามนี้เลย เบอร์ตามนี้เลยครับ นี่ครับ หรือจะ search หาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับผมคำว่า VN Bodycar จะขึ้นมาเลยครับผม ยังไงก็ฝาก VN Bodycar ไว้ด้วยนะครับ นะครับ